สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านราคาถูก พระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ หกสิบเอ็ด สวัสดียามเย็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ ที่บ้านพี่ๆฝนตกกันไหมครับ ที่บ้านพี่ๆฝนตกกันไหมครับ วันนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยพี่ๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ เอ้าวันนี้น้องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้วนะครับพี่ ภายใต้กติกาเดิมกติกาเดียวของเราก็คือ ขอแค่พี่ดูให้ชอบดูให้ใช่แล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าพี่สามารถใช้บริการเก็บเงินปลายทางได้นะครับพี่ พี่จะพี่จะได้สบายใจได้เลยว่า พระที่พี่สั่งจองไว้จะได้ถึงมืออย่างแน่นอนนะพี่เนาะเราจะได้สบายใจพี่ๆนะครับพี่ อ้าววันนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับพี่ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว เริ่มต้นกันเลยนะครับพี่เนาะ อ้าวจะมาเริ่มต้นรายการแรกกันก่อน และก่อนน่าจะเริ่มต้นรายการแรกพี่ๆน้องกราบขอจริงๆครับพี่ ขอคนละหนึ่งไลค์ ขอคนละหนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่ ถ้าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตาม รบกวนกดติดตามกันไว้นะพี่เนาะ เวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะพี่ มันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆนะครับพี่ เอ้าอันเนี้ยได้มาบ้านๆเลยพี่ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอย่างเงี้ยพี่ แต่เนี้ยพี่ช่อติดมาเลยพี่ เขาตัดช่อยาวอย่างเงี้ยนะพี่เนาะ ไม่ได้ตัดใต้ใต้ฐานนะพี่เนาะเนี่ยพี่ ไม่รู้พี่พี่พี่ชอบกันไหมนะพี่เนาะ ไม่รู้พี่พี่ชอบกันไหมนะครับพี่ อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหน เพิ่มเพิ่มเติมบอกน้องได้นะครับพี่ เสียงเหินมาเชียเอ้า เพิ่มเติมรายการไหนบอกน้องได้นะพี่เนาะ นี่ อย่างนี้ครับพี่ อย่างนี้เลยครับพี่นี่ เนื้อหาประมาณนี้พี่ เนื้อหาประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินนี่พี่ โอ้โห ติดช่อมาเลยพี่ ติดช่อมาเลยนะพี่เนาะ นี่อย่างเงี้ยครับพี่ เอาเผื่อพี่ๆชอบนะครับพี่ วันนี้น้องเจออย่างเงี้ยมาแบ่งปันพี่ๆ เอามาแบ่งปันพี่ๆครับพี่ นี่เจอหนึ่งองค์ เจอหนึ่งองค์นะวันนี้นะ พี่ๆบอกโอ้โห ไม่เคยทันเลย ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่เนาะ มีพี่ๆสนใจเยอะมาก หลายๆท่านมากเลยครับพี่ หลวงพ่อเงินนะครับพี่ อ่าอย่างเงี้ยครับพี่ ติดช่ออย่างเงี้ยพี่ ติดช่ออย่างงี้นะพี่เนาะ อย่างเงี้ย เขาเลี่ยมเรียบร้อยเลยพี่ เลี่ยมอย่างเงี้ยมาเรียบร้อยเลยครับพี่ อย่างนี้เอาเจ็ดร้อยบาท อือหือรายการแรกเจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยครับพี่ เอาพี่ลองดูนะครับพี่ ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยนะพี่เนาะ รายการต่อมาพระปิดตากล่องหลวงหลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะนะพี่เนาะ อย่างเงี้ยพี่ เดี๋ยวนะน้องกอแกะก่อน จะแกะออกไหมเอ่ย ปึ๊บโอเค ออกมาแล้วเนี่ยพี่มีกล่องนะ มีกล่องนะครับพี่ มีกล่องอันนี้น่าเป็นยันตีนะพี่เนาะ เป็นปิดตายันตีอย่างนี้ครับพี่ เนื้อหาอย่างนี้ เนื้อหาอย่างนี้พี่ เอาลองดูนะครับพี่นะ เผื่อพี่พี่ชอบนะครับพี่เนาะ เผื่อพี่พี่ชอบนะครับพี่ อ้าว เดี๋ยวลงกล้องให้พี่ดูนะครับ เดี๋ยวลงกล้องให้พี่ดูนะครับ นี่อย่างนี้ โอ้โห มีเอ่อเส้นเกษานะพี่เนาะ มีเส้นเกษาพี่ อ่ะอย่างนี้ นี่ อย่างนี้เลยครับพี่ อย่างนี้เลย เนี่ยเนื้อหาอย่างนี้พี่ดิอ๋ออย่างนี้ด้านข้างไม่ค่อยหนามากเนาะพี่เนาะแต่ว่าโอ้โหพี่ดูหลังเต่ามาเชียวนี่ครับพี่เนื้อหาอย่างนี้ หลังยันตีพี่หลังยันตีอย่างนี้ อ่าหลังยันตีอย่างนี้พี่หลวงปู่โต๊ะหลังยันตีอย่างเงี้ยครับพี่นี่มีกล่องหนึ่งใบนะพี่เนาะเอาห้าร้อยบาท อือห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ถ้าไปไวเกินไปต้องขออภัยนะครับพี่เอามีตะกรุดสองดอกนะพี่นะเอามาให้ดูอีกทีอันตะกรุดสองดอกนะพี่เนาะเอา ลองดูนะพี่นะลองดูครับพี่เอารายการต่อมา ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยพี่ภาพถ่ายหลวงพ่อกวยผมไม่รู้ปีนะพี่นะไม่ทราบปีจริงๆพี่ได้มาบ้านๆอย่างเงี้ยพี่มียันมียันประจำตัวหลวงพ่อนะพี่น้องมียันประจำตัวหลวงพ่อนะครับพี่เนี่ย รูปถ่ายหลวงพ่อกวยพี่นี่ดูกระดาษฮะกระดาษกระดาษเก่าๆดีนะพี่เนาะก็ดูว่าเก่าๆดีพี่เนาะคลาสสิกดีพี่นะคลาสสิกดีนะครับพี่อย่างเงี้ยพี่รูปถ่ายหลวงพ่อกวยอย่างเงี้ยครับพี่เดี๋ยวอ่ะน้องลงกล้องให้ดูนิดนึงก็ได้อย่างงี้พี่เดี๋ยวกระดาษเขาก็เรียกว่ากระดาษหนังไก่หรือกระดาษอะไรอย่างเงี้ยพี่เนาะน้องก็ไม่ค่อยถนัดนะพี่เนาะแต่ว่าดูเออดูเข้มขลังคลาสสิกดีครับพี่นี่เข้มขลังคลาสสิกดีครับพี่อ่ะพี่ลองดูนะครับอย่างเงี้ยพี่อย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาทอือหือรายการต่อมาเลยแบบไปกันอย่างไวไววิ่งไวว่องเลยพี่เอ้า รายการต่อมาครับพี่ เหรียญ อัปปาก้าหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับพี่เนาะปีสองหนึ่งนะพี่นะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่อย่างนี้เดี๋ยวน้องให้พี่ดูดีกว่าให้น้องจะลืมลงกล้องให้พี่ดูนี่ครับพี่อืออ่ะคมคมชัดๆดีไหมพี่คมคมชัดๆดีไหมครับพี่นี่ รายละเอียดคมๆชัดๆดีพี่ตัวหนังสือยังคมๆเนาะพี่เนาะนี่อ่ะเนื้ออัปปาก้าแบบนี้พี่เนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะพี่นะนี่ นี่อย่างนี้เลยครับพี่ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ่ะพี่ลองดูเลยนะครับพี่ลองดูเลยนะครับนี่ อ่าอย่างนี้พี่ประมาณนี้นะพี่นะประมาณนี้พี่เนี่ยนี่เหรียญหลวงพ่อกวยอัลปาก้าอย่างนี้พี่หลังหนุมานเนาะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาทอือหือสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่จัดไปจัดไปไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆทุกรายการเลยครับพี่เอาต่อมา พระศิวลี หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีอย่างนี้ครับพี่โอ้โหพี่ลองดูนะครับ พระศิวลีโอ้โหไปดูเนื้อหาแบบนี้พี่เนื้อหาแบบนี้อ่าเนื้อหาขาวๆแบบนี้ครับพี่อ่าลองดูนะพี่นะเนี่ยพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะพี่เนาะอ้าวพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีอ้าวอย่างนี้ครับพี่นี่ ปั๊บด้านหลังยันอย่างนี้ยันลึกๆยันคมๆลึกๆครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนี่พี่เนาะนี่อย่างนี้ครับพี่ อย่างนี้เลยพี่อย่างนี้เลยครับพี่อ้าวพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยครับพี่พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยเอา ห้าร้อยบาท ศิวลีหลวงปู่โต๊ะห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมารายการต่อมา เหรียญมเอ่ออะไรนะใช่ใช่มทบอ้อมทบผมจะพูดผิดซะแล้วเหรียญมทบหลวงพ่อเกษมนะพี่เนาะหลวงพ่อเกษมมทบอย่างเงี้ยครับพี่นี่โอ้โหพี่ลองดูนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยพี่คมดีชัดดีเหลือเกินพี่นี่ แกะบล็อกได้สวยงามพี่การแกะบล็อกสวยงามจริงๆครับพี่ผิวอยู่ริ้วจีวรผิวๆอย่างเงี้ยครับพี่นี่ อ้าวพี่ลองดูนะครับนี่ สองห้าหนึ่งแปดนะพี่นะนี่โอ้โหนิ้วมือติดคมชัดดีนะพี่เนาะเนื้อทองแดงเงี้ยพี่สวยๆเลยพี่อ่ะหลวงพ่อเกษมหน้าตาหลวงพ่อคมชัดนะพี่เนาะอ่ะดูตัวยันตัวยันคมๆชัดๆดีครับพี่ตัวยันคมๆชัดๆดีครับพี่อย่างนี้อือหือ ค่ายสุรศักดิ์มนตรี อย่างนี้ครับพี่อย่างนี้เลยครับพี่นี่ อ้าวลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับพี่หลวงพ่อเกษมอย่างเงี้ยพี่มทบอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นเอาเอามาแบ่งปันพี่ๆครับพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่เอ้ารายการต่อมา อีกหนึ่งเหรียญที่พี่ๆถามหากันเหลือเกินพี่เอ้า วันนี้มาแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่อย่างเงี้ยครับพี่หลังยันสี่อย่างงี้ครับพี่นี่อันนี้เขาอาจจะไปเอาไปเลี่ยมมาใหม่นะพี่เนาะไปเลี่ยมมาใหม่อย่างเงี้ยพี่ไปเลี่ยมมาใหม่ๆเอาไว้คล้องขึ้นคอนะพี่เนาะเอาผมได้มาอย่างนี้เลยพี่นี่หลวงปู่เอี่ยมอย่างนี้พี่ดูหน้าตาหลวงปู่ยังคมชัดดีอยู่นะพี่นะรายละเอียดดูดูคมคมชัดๆครับพี่ดูโอ้โหยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่ อ่าลองดูนะพี่นะนี่ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพี่ลองดูหน้าตาคมคมชัดๆหลังอย่างนี้พี่หลังยันสี่อย่างนี้ครับพี่นี่หลังตัวยันยังดูดีๆอยู่เลยยังดูคมอยู่เลยครับพี่ ยังดูคมคมอยู่เลยนะพี่เนาะนี่อย่างนี้ครับพี่นี่ประมาณนี้พี่ประมาณนี้ครับพี่เอา เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่อย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ เอ้า รายการต่อมากันเลยนี่ครับพี่ ที่ระลึกฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหม ที่ระลึกฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมนะครับพี่เนาะอ้าวโอ้โหพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับพี่นี่ นี่ให้ดูก่อนอือหือดูผิวสวยๆแดงๆอย่างเงี้ยพี่ผิวสวยๆแดงๆอย่างงี้ครับพี่นี่ อ้าวให้ดูตัวตัดให้ครบนะพี่เนาะเอาพี่ลองดูเลยครับพี่ลองดูเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ดูนะครับเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนี่ครับพี่โอ้โหหลวงพ่อพรหม หลวงพ่อพรหมเหรียญมณฑปหลวงพ่อพรหม นี่ครับพี่โอ้ดูผิวเขา เดิมๆบ้านๆนะครับพี่เขาเก็บมาอย่างเงี้ยเขาเก็บไว้ไม่ค่อยดีพี่นี่อาจจะมีเขาเรียกว่าเลยนะครับ เอ่อ ฝุ่นคราบต่างๆเข้าไปเกาะที่ผิวเหรียญนะพี่เนาะเอาแต่ว่าดูคลาสสิกดีครับพี่ดูคลาสสิกดีพี่นี่อย่างนี้ อ่ะพี่ลองดูนะครับเห็นไหมครับพี่จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรเกาะนะพี่นะอ่ะพี่ลองดูเลยเดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูอยากดูรูปเพิ่มเติมวันนี้น้องอาจจะไปไวนิดนึงนะพี่เนาะอ่าถ้าวันนี้น้องไปไวนิดนึงต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยครับพี่พอดีเดี๋ยวจะมีต้องพาลูกไปฉีดวัคซีนนะครับพี่ก็เลย รีบเอามาอัดให้พี่ก่อนเนาะพี่เนาะเอาเดี๋ยวนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูนะครับลองดูนะครับพี่อ่ะ นี่ครับพี่นี่ครับพี่อย่างนี้นะพี่เนาะประมาณนี้พี่ประมาณนี้อยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้นะครับพี่เหรียญมนตบหลวงพ่อพรหมนะครับพี่เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อ่ะลองดูนะครับลองดูนะครับพี่รายการต่อมาโอ้โหเกสุดยอดเกจิอาจารย์เลยพี่นี่ อ่า หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่อย่างเงี้ยครับพี่พี่ๆท่านใดชอบไหมครับพี่โอ้โหสุดยอดของคนเหรียญแล้วพี่อย่างเงี้ย โอ้ดูพี่ดูเหรียญหลวงปู่แหวนคมๆชัดๆแล้วพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่เดี๋ยวน้องลงกล้องให้พี่ดูนะครับ นี่โอ้โหพี่ดู คมชัดดีไหมครับพี่คมชัดดีไหมครับพี่ทีเดียวคมชัดเป๊ะเลยพี่รายละเอียดเนี่ยพี่ไม่ต้องสืบเลยพี่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเลยพี่เหรียญนี้คมคมดีจริงๆครับพี่คมคมดีดีจริงๆครับพี่นี่ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะพี่เนาะโอ้โหดูพี่ดูเนี่ยตัวยันตรงเขาเรียกบนเหรียญนะพี่ยังคมชัดเขาเรียกว่าอะไรนะบัวเหรอพี่เนี่ยคมชัดดีมากเลยพี่นี่โอ้โหพี่ดูรายละเอียดคมชัดดีจริงๆครับพี่อ้าวพี่ลองดูนะครับด้านหลังล่ะ นี่ โอ้โหพี่เรื่องรายละเอียดคมชัดนะพี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่เหรียญนี้คมดีจริงๆพี่คมชัดดีจริงๆครับพี่นี่อืมดู อย่างนี้นะพี่เนาะอย่างนี้นะครับพี่เนาะอ้าวพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะครับเหรียญหลวงปู่แหวนอย่างเงี้ยพี่เอาหกร้อยบาท อือหกร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อ้าว ลองดูพี่ลองดูนะครับรายการต่อมาอ่ะพี่ๆท่านใดไม่ทัน อันนี้มาแล้วพี่นี่อันนี้จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่เนาะเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมเนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ยครับพี่พี่ลองดูเลยนะพี่นะพี่ลองดูเลยนะครับเนี่ยเลี่ยมเก่าๆอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้นะพี่นะอ่ะ น้องลงกล้องให้พี่ดูเลยเนี่ยพี่โอ้โหดูพี่ดู พลาสติกเขาเก่านะพี่เนาะอาจจะไม่ค่อยคมชัดนะในการลงกล้องนะพี่เนาะนี่อย่างนี้โอ้โหพี่ลองดูนะครับ นี่ หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมอย่างนี้พี่นี่ อ้าวอันนี้เหมือนเขาจะปั๊มขยื่นหน่อยๆนะพี่เนาะตรงตัวหนังสือหลวงพ่อเดิมนะพี่เนาะอาจจะมีขยื่นนิดนึงพี่อันนี้เห็นบอกได้เลยพี่น้องต้องบอกให้ชัดเจนนะพี่นะบอกให้พี่ชัดเจนเลยอ้าวอย่างนี้พี่อ่ะลองดูนะพี่นะลองดูนะครับ นี่โอ้โหด้านหลัง สวยงามไหมพี่สวยงามไหมครับพี่เนี่ยไม่รู้พิมพ์อะไร A ไม่ใช่ A B น่าเป็นพิมพ์ B นะพี่เนาะเนื้อแตกเกินพอสมควรนิดๆประมาณนี้พี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยโอ้โหเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยพี่ อย่างนี้นะครับพี่หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยเอาเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการต่อมา รายการต่อมาโอ้โหอันนี้น้องสองชิ้นเนี้ยได้มาบ้านๆน้องแต่ว่าน้องบอกเลยว่า น้องไม่ทราบที่จริงๆพี่ไม่ทราบที่จริงๆเนาะแต่เนี้ยเป็นแพะพี่เป็นแพะเอ๊ะน้องจำไม่ได้แพะก็น่าจะเป็นหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่าเนาะพี่เนาะแต่น้องไม่มั่นใจจริงๆพี่อันนี้น้องไม่ทราบจริงๆอันนี้เป็นแพะเครื่องรางพี่สายเครื่องรางเนาะพี่เนาะ น้องอาจจะไม่ทราบบ้างเนาะพี่เนาะอันเนี้ยโอ้โห อันนี้เอาเอาเป็นว่าผมแค่ความชอบส่วนตัวแล้วกันนะพี่เนาะไม่ทราบจริงๆว่าเป็นตะกรุดของอาจารย์ท่านใดนะพี่เนาะเนี่ยพี่แต่ว่าดูคลาสสิกดีพี่คลาสสิกดีพี่เนี่ยเอ้ยน่าลองมาดูมาส่องค้นหาดูนะพี่เนาะว่าเป็นของที่ใดเนาะพี่เนาะอ่ะอย่างเงี้ยครับพี่อย่างนี้เลยพี่โอ้โหแต่ดูการจานตัวอักษรเนี่ย การจานพี่เนี่ยครับพี่เนี่ย เอ้ยผมว่าคลาสสิกดีนะพี่เนาะคลาสสิกดีครับพี่อย่างเงี้ยรอยจานอย่างนี้รอยถักแบบนี้เขาคล้ายๆถักคล้ายๆกองไหมครับพี่เนี่ยใช่ไหมถักคล้ายๆกองคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้าวลองดูนะพี่เนาะอันนี้น้องไม่ทราบจริงๆไม่ทราบวัสดุด้วยซ้ำนะพี่เนี่ยอ่าแต่ว่าดูว่าอืมคลาสสิกดีครับพี่ เออพี่ลองดูเชือกปานเก่าๆอย่างเงี้ยพี่เชือกปานเก่าๆ ถักอย่างเงี้ยพี่ถักเก่าๆอย่างนี้ครับพี่นี่อือหือ เท่ดีพี่เท่ดีอย่างเงี้ยพี่เอาน้องไม่ทราบที่จริงๆพี่ไม่ทราบที่ก็ก็บอกตามตรงว่าไม่ทราบที่นะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆเผื่อพี่ๆชอบนะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาท อย่างเงี้ยพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับพี่เนาะอ้าวรายการต่อมาเป็นแพะแพะ น่าจะเป็นไม้แกะหรือว่าเป็นเขาแกะนะขอดูก่อนอ๋อเขาน่าจะเป็นเขานะพี่เนาะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไม้แล้วล่ะ เออผมก็ เห็นว่าชอบก็เลยเอามาแล้วพี่เอามาก่อนยังไม่ได้ส่องดีสักเท่าไหร่ ใช่ไหมพี่ไม่น่าใช่ไม้นะ น่าจะเป็นเขาสัตว์นะพี่เนาะอ่าน่าจะเป็นเขาสัตว์หรือเปล่าอ่าอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับพี่แพะอย่างเงี้ยพี่แพะแพะแกะอย่างเงี้ยพี่แพะแกะว่ะ แพะแพะหรือแกะเอ้าแพะแพะเป็นแพะพี่แต่เขานำมาแกะนะพี่เนาะไม่สับสนนะตอนนี้น้องงงแล้วพี่ เอาเอาอย่างเงี้ยพี่พี่ลองดูนะครับมีกระเช้าอย่างเงี้ยพี่มีกระเช้าอย่างเงี้ยมีกระเช้าเงินอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมกระเช้าเงินให้เรียบร้อยเลยพี่เนี่ยห้อยได้เลยเอาไปห้อยใช้ได้เลยนะพี่เนาะ อย่างเงี้ยเอาหกร้อยบาทอือหือหกร้อยบาทเท่านั้นพี่แพะแกะเอ้ยแพะหรือแกะเอ้ยไม่ใช่แพะอย่างเดียวพี่บอกอย่าพูดเยอะสับสนแล้วอ้าวพี่ลองดูนะครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเอารายการต่อมานะครับพี่ รายการต่อมา เหรียญหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยครับพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยพี่นี่มีรอยจานนะครับพี่มีรอยจานนะพี่ลองดูก่อนนะพี่นี่อ่าเหรียญหนึ่งเจ็ดเหรียญหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณหนึ่งเจ็ดอย่างเงี้ยครับพี่ลมดำแล้วมีตลับปุ๊กเนี่ยพี่เลี่ยมปุ๊กหนาๆอย่างเงี้ยพี่ดีๆเลยพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยครับพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยพี่ๆครับผมเอาพี่ลองดูนะครับรายละเอียดหน้าตาคมคมชัดๆนะพี่เนาะยังดูคมชัดดีอยู่พี่นี่มีรอยจานนะพี่นะนี่ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาอย่างนี้ครับพี่นี่ปาริสุทโธอย่างเงี้ยพี่ลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยพี่ตัวหนังสือคมๆชัดๆดีพี่คมๆชัดๆดีครับพี่อ่า บริเวณใบหน้าหลวงพ่อนะพี่น้องอาจจะผิวเปิดไปบ้างจากการผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการเก็บรักษามาไม่ดีนะพี่นะอ่าน้องลงให้ดูเลยพี่ตัวหนังสือด้านหลังเนี่ยอาจจะมีเนี่ยพี่เห็นไหมครับตัวหนังสือตัวที่นูนๆเนี่ยอาจจะโดน แต้มไปบ้างนะพี่เนาะผิวอาจจะเปิดไปบ้างนะพี่เนาะแต่ยังดูคมชัดดีอยู่นะพี่นะยังดูคมชัดดีอยู่ครับพี่อย่างนี้อือพี่ลองดูเลยครับพี่อย่างเงี้ยพี่พี่ชอบไหมครับพี่อย่างนี้พี่พี่ชอบไหมครับพี่หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยเอาหกร้อยบาท หลวงพ่อคูณอย่างเงี้ยเอาหกร้อยบาทครับพี่อ้าวลองดูครับพี่เอ้ารายการผมผมน่าจะวางผิดแล้วล่ะเนี่ยที่จริงต้องวางเครื่องรางไว้คู่กันอันนี้เอาสลับมานี่แล้วพี่เป็นประคำมืออย่างเงี้ยพี่ประคำมือผมดูว่าเก่าดีพี่แต่ไม่ทราบวัสดุวัสดุนะครับพี่ไม่รู้ว่าใช่งาหรือเปล่านะพี่เนาะหรือเป็นเขาสัตว์หรือว่าเป็นอะไรนะพี่เนาะลองดูพี่พี่ลองดูเลยแต่ผมดูว่าเก่าดีพี่ดูว่าเก่าดีพี่นี่ เก่าเก่า เก่าเก่าดีครับพี่นี่เก่าๆดีพี่ลองดูนะครับเหมือนคล้ายๆงาเลยพี่แต่ผมไม่มั่นใจนะพี่นะพี่ลองดูเลยนี่พี่อ่ะ อย่างเงี้ยพี่ หรือว่าเขี้ยวสัตว์ นี่น้องไม่มั่นใจจริงๆพี่นี่ ประมาณนี้พี่แต่ดูว่าเก่าดีพี่เนี่ยเก่าดีนะพี่เนาะ เก่าๆอย่างงี้พี่เก่าๆมันๆอย่างงี้อ่าพี่ลองดูนะครับลองดูพี่ลองดูนะครับเอาอย่างเงี้ยพี่ อย่างเงี้ยผมเอาสี่ร้อยบาทอือสี่ร้อยบาทประคำมือสี่ร้อยบาทครับพี่อ้าวพี่ครับใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่พี่ๆชอบรายการไหน เตรียมแคปหรือว่าโทรหาน้องก่อนได้เลยนะครับพี่ระวังไม่ทันนะพี่นะวันนี้นำมาแบ่งปันราคาหลักร้อยทุกรายการเลยครับพี่ราคาหลักร้อยทุกรายการเลยครับพี่ไม่อยากให้พี่พลาดนะพี่เนาะโอ้ยเวลาพี่ๆทักมาหลายๆท่านเนี่ยผมเกรงใจจริงๆครับพี่เวลาถ้าพี่ไม่ได้ไปเนี่ยผมเกรงใจจริงๆครับพี่เพราะว่าพี่ๆอุตส่าห์เข้ามารับชมนะครับพี่เนาะน้องต้องขอบพระคุณพี่ๆจากใจจริงนะครับพี่ที่พี่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับพี่เนาะยังไงถ้ามีโอกาสให้น้องได้ใช้เรียกใช้น้องนะครับพี่นะอ่ะว่าวันพี่ผมเอามาแบ่งปันราคาหลักร้อยจริงๆครับพี่อ้าวพี่ลองดูนะครับอันนี้เหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับพี่อ่ามีต่อโค้ดนะพี่นะมีต่อโค้ดนะครับพี่อย่างเงี้ยเจริญพรบนหลวงปู่ทิมอย่างงี้ครับพี่นี่ เรื่องรายละเอียดแต่พี่ไม่ต้องห่วงเลยครับพี่คมๆชัดๆเนี่ยพี่ คมๆชัดๆพี่นี่ดูตัวหนังสือเจริญพรบน อ่ารายละเอียดคมชัดดีพี่นี่ต่อโค้ดทอทหารหนึ่งตัวต่อโค้ดเลขเก้า หลวงปู่ทิมอิสริโกอายุแปดสิบเอ้ยเก้าสิบห้าปีนะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูนะครับเนี่ยโหดูพี่รูปเหมือนลอยเต็มองค์นะพี่เนาะนั่งอยู่บนหิ้งนั่งอยู่บนตั่งนะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่โอ้สวยงามนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมหลังยันห้า หลังยันห้าคมๆอย่างเงี้ยพี่คมคมชัดๆอย่างนี้เลยพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความคมเลยพี่เนี่ยโอ้โหดูรายละเอียดยังคมชัดดีอยู่นะพี่เนาะที่ระลึกสร้างศาลาการเปรียญวัดละหารไร่นะครับพี่นี่คมชัดดีครับพี่เอาเหรียญอย่างเงี้ยพี่เหรียญหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่อันเนี้ย อ่าผมดูว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆหลวงพ่อลีอ่ะพี่ใช่ไหมครับพี่เนี่ยอ่ะพี่ลองดูนะเนื้อดินหลวงพ่อลีหรือเปล่าเนี่ยพี่เลี่ยมอย่างนี้เลยพี่เขาบอกเลี่ยมมาเก่าๆอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมเก่าๆอย่างเงี้ยพี่เลี่ยมเก่าๆอย่างเงี้ยเอาไว้ใช้ได้เลยพี่ลองดูนะพี่เนาะเผื่อพี่ๆชอบนะพี่เนาะเนี่ยพี่โอ้โหเนื้อดินพี่เนื้อดิน นี่พี่ลองดูนะครับ น่าจะใช่แหละผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่คล้ายๆจริงๆครับพี่เนี่ยเนาะลองดูพี่ลองดูว่าใช่หลวงพ่อลีไหม อ้าวหรือถ้าน้องให้ข้อมูลผิดพลาดไปพี่ๆรู้พี่จัดไปเลยนะพี่เนาะไม่ต้องบอกน้องก็ได้พี่เดี๋ยวน้องเจ็บจี๊ด ถ้าพี่ๆรู้จัดไปเลยครับพี่บางที ข้อมูลน้องอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะพี่เนาะอ่าพี่ลองดูนะครับคล้ายๆใช่น่าจะใช่เลยพี่ผมว่าเนาะอย่างเงี้ยพี่เนื้อดินอย่างเงี้ยพี่เนื้อดินอย่างนี้ด้านหลังล่ะด้านหลังอย่างนี้เลยพี่ อือหือดูพี่ดู เนื้อหาอย่างนี้พี่โอ้โหพี่ดูนะครับเนี่ย เนื้อหาอย่างนี้เลยครับพี่นี่อย่างนี้อ้าวพี่ลองดูนะครับนี่ พี่ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยพี่เขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วพี่เขาเลี่ยมมาให้เรียบร้อยเลยครับพี่อย่างเงี้ยเอา ห้าร้อยบาท อย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาทครับพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นห้าร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ อ่ะพี่ลองดูเลยพี่ลองดูเลยนะครับพี่เอารายการก่อนสุดท้ายแล้วครับพี่รายการก่อนสุดท้ายแล้วครับพี่เต่าหลวงพ่อเงินวันนี้มีหลวงพ่อเงินมาสองรายการนี่ใช่ไหมเอ่ยน่าจะใช่นะพี่เนาะเต่าหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยพี่เต่าหลวงพ่อเงินเลี่ยมเก่าๆวินเทจวินเทจอย่างเงี้ยครับพี่นี่ นี่พี่ลองดูเนื้อหาก่อน เนื้อหาอย่างนี้เลยครับพี่ด้านหลังนะอันนี้ด้านใต้นะพี่เนาะใต้ฐานเป็นแบบนี้ อือหือดูพี่ดู คลาสสิกสุดๆพี่คลาสสิกสุดๆนี่ครับพี่อือหือดู นะพี่ลองดูครับโอ้โหพลาสติกเขาเก่ามากเลยพี่พลาสติกเก่าจริงๆพี่แทบจะลงกล้องไม่เห็นเลยพี่นี่ ลงกล้องแทบไม่เห็นเลยพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆนะครับพี่ต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะพี่เนาะนี่ อย่างนี้เลยพี่ประมาณนี้พี่ประมาณนี้เนาะอย่างเงี้ย เนี่ยพี่โอ้โหเนื้อหาด้านหลังยังดูสวยงามดีครับพี่เอ้าเต่าอย่างเงี้ยพี่เต่าหลวงพ่อเงินอย่างเงี้ยพี่เอาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่เอ้ารายการสุดท้ายแล้วนะครับพี่ๆอ้าวอันนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่เนาะเนี่ยพี่ลองดูเลยหลวงปู่ทวดเนื้อว่านอย่างนี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านอย่างนี้ น้องลงกล้องให้พี่ดูก่อนโอ้โหพี่ลองดู เนี่ยพี่เนื้อว่านอย่างนี้ครับพี่เนื้อว่านแบบนี้ อ่าพี่ลองดูเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าใช่ว่านเก้าเจ็ดหรือเปล่านะพี่นะพี่ลองดูเลยผมไม่มั่นใจจริงๆหลวงปู่ทวดเนี่ยค่อนข้างห่างไกลจากผมมากเลยนะพี่เนาะอ่าผมอาจจะไม่มีข้อมูลมากเท่าไหร่นะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่อย่างนี้ครับพี่นี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดอ้าว ด้านหลังหน่อย อือหือด้านหลังนี้เลยพี่ด้านหลังอย่างนี้เลยพี่ลองดูนะครับ พี่ลองดูนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด อย่างนี้เนื้อว่านอย่างเงี้ยครับพี่ไม่ทราบปีนะพี่เนาะไม่ทราบปีนะพี่นะอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยเอาห้าร้อยบาทครับพี่ เอ้าสัญญาณรัวๆมาแล้วแสดงว่าวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบหมดแล้วนะครับพี่พี่ชอบรายการไหนแจ้งน้องได้นะพี่น้องอยากดูรูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยนะครับพี่ไม่ต้องเกรงใจครับพี่ถึงแม้พี่ขอดูรูปแล้วเนี่ยพี่ยังไม่ชอบยังไม่โดนใจนะพี่ ยังไม่เอาเนี่ยน้องไม่เคยว่าเลยนะพี่เนาะแค่พี่ทักทายน้องมาน้องก็ดีใจมากๆแล้วครับพี่เพราะว่าพี่ๆอุตส่าห์เสียสละเวลามารับชมนะพี่เนาะนั่นก็คือพี่ก็คือพี่ผู้มีพระคุณแล้วครับพี่ที่ว่าให้โอกาสน้องได้นำเสนอนะครับพี่เอ้าต้องขอบพระคุณพี่ๆที่รับเข้ามารับชมนะครับพี่และอย่าลืมพี่รับชมเสร็จแล้วพี่ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนะครับพี่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องไว้นะครับพี่เนาะถ้าเวลาน้องลงคลิปใหม่ๆนะพี่ มันจะแจ้งเตือนที่โทรศัพท์พี่นะครับวันนี้เนี่ยพี่ผมนำเสนอพี่ๆครบหมดแล้ว ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่แล้วอย่าลืมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับพี่พี่ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากเฮงดีพระบ้านราคาถูกนะครับพี่วันนี้ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนสวัสดีครับ